สำบายดีพี่น้อง ฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
จอดใส่ละบัดที่นี่เฮา
พูดละแล่นไปพุ่นละ แล่นนำอันนั้นสังกะสีไปพุ่นละเจ้า
ที่ว่าการแม่ถ่ายคลิปเข้านี่ เข้างานแป๊บนึง
นี่จอดนี่ก็ได้นี่
ไหน
นี่เด้หน้ารถบัสนี่
มันต้องจอดแทนไม่ไรเนี่ยตัวคันเมียน
หน้ารถบัส หม้องอันรถตู้ลำโพง
นี่เหรอ
กว้างอยู่ดอก
ถ่ายคลิปจะครับ เดี๋ยวอันนี้พอโทรกลับหรอก จอดทางเพียวเลยก็บ่จอด
จอดแล้ว
ต้องรถสองคันจอดเลยเลย เขาต้องไปจอดเลย
แคบโพดพูดละ หน้ารถบัสก็ได้ดอก กว้างอยู่หน้ารถบัสก็ได้ ยิ้มเฮ็ดแข็งยังอยู่แถบป้ายิ้ม
มีแล้วยิ้มเป็นยังสั่นยิ้ม
ยิ้มเพิ่นว่าเอ้ยคือมาซ่าแต่บ่ได้ตั้งเวทีนำเพิ่นพอสิได้มาไวดอกป้ายิ้ม
มาซาเตอร์
เออ บ่ได้ตั้งเวทีคือเพิ่นดอก
เป็นยังไงไรไหม
กินข้าวอยู่
ถามข้าวมีอะไรก็ไป
กินข้าวอยู่ ให้เรากินข้าวก่อนพุ่นอ้าวบาม นี่แอบนี่รถเฒ่า แอบให้มันแล้ว นี่ว่าข้อยก็บ่เข้าใจว่าอยู่ช่องอื่นคือสิอันนี้เอาได้ซั่นเดะ
หืม
ไปเอาอยู่ช่องอื่นคือสิอันนี้ซั่นเดะข้อยก็คือสิได้ซั่นเดะ
อ๋อ สวัสดีครับเจ้านายเอาขึ้นมาหอดตะเวียงตะเวนตะเสาแต่บ่ฮอดบ่เอาติ
เอาอยู่ ไปคุยกับนายอำเภอมาแล้วกับปลัดและกับสัสดี รุ่นน้อง
โอ้ยใครอยู่น้ำกัน
ว่าเขาเป็นรุ่นน้องในฐานะ ไปคุยกันในถนน
เพิ่งพระบารมีเด้อเสนอมื้อนี้เด้อ
บอกมีปัญหาเดี๋ยวป้องกันเขาสิลงมา
ครับผม
ดูแลให้อยู่
อันนี้ปิดทางนี้ว่าผมสิได้จอดรถถือ ปิดด้านหลังมึง
ผมก็รู้แล้วเดี๋ยวผมเอารถผมออกนะ
อ๋อรถป้าตินี่ครับ
เหนือจอดนี่ก็ได้ดอก จอดหม้องนี้ล่ะ
โอ้ยคุยเท่ากับเพื่อนกันทางล้มน้ำสันนิ
บ่ย้านมันเคียงล่ะเฒ่ารถ เลียนออกเลียนเข้ามันอัน หามันเคียง มันรถใหญ่เนาะปิดหันก็สิปิดเลยแหล้ว
ปิดเลยนะหลังเวที
รถน้อย
ด้านหลังเวทีที่จริงมันก็ปิดเลยเนี่ย
พอหารถน้อยมามันสิ จอดนี่ก็ได้ดอกมันกว้างอยู่ดอกมา
ไปรถไปข้าว
หันก็อันตรายยามเราปีนขึ้นยามเราเปิดออกเปิดเข้าคือเก่าล่ะ
ขนาดมาอันย่างตลาดยังได้ใส่ GPS พี่น้องเอ้ย มันลึกกันหลาย
ฮอดแล้วฮอดแล้ว มาเยี่ยมยามเพิ่น
จักเว้าอีหยัง
<laughs> จักว่าเว้าอีหยัง น้ำแข็งเขาจะเอามาให้บ่ล่ะ เอาน้ำเพิ่นกันนะ ไปเบิ่งกัน
อิหยัง
น้ำแข็งน้ำไอ้เปียก เพิ่นเอามาให้บ่ยายถือให้จักบาทดูแล้วค่อยสิว่าสิค่อยสิไปหับเอาทางนั้น น้ำแข็งเขาเจ้าเอามาให้ หมอลำบ่ เอาน้ำเพิ่น
หมอลำละ
เอ้ย
น้ำดื่มน้ำกินน้ำ เอาก็บ่ปิดประตูได้บ่นี่ ไอ้สลักคือว่าปิดประตูให้ข่อยเราบัดที่นี่พี่น้อง จึงกำลังสิย่างไปขอน้ำแข็งครับอยู่ถังมันอากาศร้อน ถังไปแล้วมันยังติงไปแล้ว อากาศร้อนแฮงพี่น้องขออนุญาตหลบอยู่ในรถจะเข้ากันเด้อ ขออนุญาตหลบในรถจะเข้ากันอากาศแบบนี้ โอ้ยกันหูแบบนี้มาค่ำๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมง แดดนี่เปรี้ยงเลยบัดที่เหนียว เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงเลยว่ะ ร้อนมากเลย ทิ้งไปน้ำแข็งอยู่ เอาน้ำแข็งมาใส่ กินรุ่นนี้ โอ้ยขันสิฮ้อนเอาปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมใหม่จะบ่มีแล้วบัดนี้ ร่มไม้ไม่มี มีแต่ความร้อน มีแต่ความระอุ ติงไปได้ อันนี้มาแล้ว รถแม่ค้าก็มีวิ่งเข้าวิ่งออก มันร้อนแรงอีหลีเด้อพี่น้อง มันร้อนอบอ้าวร้อนหนักมากเลย โอ้ขึ้นมาแล้วบัดที่นี่ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว วันนี้ธนดลอยู่หันห้างหนักก็อยู่อันนั้นบ่ได้ฮ้อนเพราะยังติกระจกซองบัดนี้ จริงก็ขึ้นมาแล้วครับ โผล่ขึ้นมาแล้วเอาคลิปนี้ไว้สมีสักก่อนพอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง